สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำขาตั้งและหัวบอลขนาดเล็ก ที่ผมคิดว่าลงตัวที่สุดเท่าที่เคยใช้งานมา เป็นขาตั้งรุ่น MT-02L แล้วก็หัวบอลรุ่น LH-25 ของ Leofoto แล้วก็ Hilight ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่า Leofoto และ Hilight เนี่ยผลิตจากโรงงานเดียวกัน เพราะฉะนั้นสินค้าทุกอย่างเหมือนกันทุกประการนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูที่ขาตั้งกันเลยตัวขาตั้งนะครับทำจากอลูมิเนียมนะ มีความแข็งแรง ถ้าได้สัมผัสก็จะรู้สึกได้เลยว่าเป็นของพรีเมียมนะ finishing ดีมาก งานเนียบสุดๆเลยตัวขาตั้งสามารถยืดขาออกมาได้นะครับ ขาพับอยู่ ยืดออกมาอย่างนี้ก็จะเพิ่มความสูงของขาได้พอสมควรเลยถึงแม้จะยืดสุดอย่างนี้นะ แต่ว่าความแข็งแรงมีมาก เนื่องจากตัวขาทำจากอลูมิเนียมนะ แล้วก็ที่มุมของขาทั้งสามด้านเนี่ย มียางอยู่ ทำให้มีความมั่นคงมาก หรือแม้กระทั่งเวลาพับเก็บเข้าไปก็ยังคงมียางตรงพื้นอยู่ เหมือนกัน ก็จะมีความมั่นคงมากเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้แล้วตัวขาสามารถกางได้ถึงสามระดับ โดยการดึงสลักตรงนี้นะระดับนี้ก็จะเป็นระดับที่เรียบติดพื้นเลยนะ ก็สำหรับในการถ่ายสิ่งของที่อยู่ใกล้พื้นมากๆ หรือว่าเป็นสิ่งของขนาดเล็กนะ เรามาดูระดับที่สองกันนะครับแล้วก็อีกระดับหนึ่งก็เป็นระดับที่ผมใช้เป็นประจำ ก็จะเป็นระดับนี้นะครับที่ผมใช้ เป็นประจำของผมนะ ก็ขาตั้งตัวนี้นะครับ ตรงนี้ไม่สามารถหมุนเข้ากับตัวกล้องได้โดยตรงนะ เพราะว่ามันเป็นที่สำหรับใส่หัวบอลนะ จึงจำเป็นจะต้องใช้หัวบอลร่วมด้วย เรามาดูที่หัวบอลกันนะครับ อันนี้เป็นหัวบอลที่ผมได้ใช้งานไปแล้วนะ เพียงแต่ว่าเอามาใส่ในกล่อง เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นภาพนะครับว่าการแกะกล่องออกมาแล้วมันมีอุปกรณ์อะไรบ้าง หัวบอลจะถูกใส่ในถุง อย่างดี บุนิ่มมา ทำให้การกระแทกได้เป็นอย่างดี ไม่ต้องกลัวว่าจะมีอะไรไปกระทบกระเทือน สร้างความเสียหายให้กับหัวกล้องนะ อันนี้ก็จะเป็น หัวบอลนะครับ หัวบอลเนี่ยจะใช้ plate แบบ arca swiss นะ plate แบบมาตรฐานที่ใช้กับขาตั้งกล้องหัวบอลโดยทั่วไป finishing ก็ดีมากเช่นเดียวกันนะครับ วัสดุก็เป็นอลูมิเนียม ส่วนข้างในกล่องที่เหลือเนี่ยก็จะมี plate แล้วก็ตัวไขมาให้ รวมถึง warranty card นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่หัวบอลกับขาตั้งกันเลย แล้วก็หมุนเข้าไปอย่างนี้นะครับ ก็เป็นขาตั้งและหัวบอลขนาดกระทัดรัดมาก แต่ว่าสเปคเนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เพราะว่า ตัวขาตั้งเนี่ยสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง สามกิโลกรัม แต่หัวบอลเนี่ยรองรับน้ำหนักกล้องได้ถึง ห้ากิโลกรัมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาหัวบอลตัวนี้ไปใส่กับขาตั้งที่มีขนาดใหญ่ ก็สามารถรองรับกล้องและเลนส์ที่มีขนาดใหญ่มากได้ แต่ในที่นี้สามารถรับน้ำหนักกล้องและเลนส์ได้ขนาด สามกิโลกรัมนี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว ลองเปรียบเทียบขนาดกับขาตั้งรุ่นอื่นที่ผมเคยซื้อมาใช้นะ เป็นขาตั้งเล็กเหมือนกัน เป็นขาตั้ง Manfrotto Pixi นะ ซึ่งเป็นขาตั้งขนาดเล็ก ก็ จริงๆขนาดไม่ได้ต่างกันมากเลยนะ เพียงแต่ว่าการรับน้ำหนักของขาตั้งสองตัวนี้ต่างกันมาก โดยที่ตัว Manfrotto ตัวนี้นะครับ ผมไม่สามารถใช้กับเลนส์บางตัวของผมได้นะ โดยเฉพาะเลนส์ Sigma สิบแปด สามสิบห้า ที่ผมใช้ถ่ายวิดีโออยู่ตอนนี้นะ ซึ่งเลนส์ตัวนี้มีน้ำหนักถึง แปดร้อย กว่ากรัม ก็เกือบกิโลนะ ใช้กับ Manfrotto ตัวนี้ไม่ได้เลยครับ หน้ากล้องจะทิ่มลงตลอด แต่ว่าตัวเนี้ยสบายๆเหลือๆนะ ถึงแม้จะมีขนาดใกล้เคียงกัน แต่ว่าตัวเนี้ย รับน้ำหนักได้ดีมากกว่าเยอะเลย มันจึงกลายเป็นขาตั้งที่ผมพกไปทุกที่แล้วนะครับในตอนนี้ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องการจะถ่าย vlog ตัวเอง หรือว่าอยากจะทำคอนเทนต์ตอนอยู่ข้างนอกเนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์มาก ขนาดนี้ก็สามารถใส่กระเป๋ากางเกงได้นะครับ ไม่ได้ถือว่าใหญ่เกินไป ถึงจะมีขนาดใกล้เคียงกันนะ แต่ว่า ตัวขาตั้งรุ่น เอ็ม ที ศูนย์ สอง แอล บวกกับหัวบอลรุ่น lh ยี่สิบห้า เนี่ย เมื่อกางขาออก มีความสูงกว่า Manfrotto Pixi เยอะเลย ซึ่งยิ่งถ้าเกิดว่ากางขั้นที่สองแล้วเนี่ย ในการพับขาออกมา นอกจากตัวขาจะสามารถรับน้ำหนักของกล้องได้มากกว่า ยังมีความสูงของขาตั้งสูงกว่าเยอะเลย แบบเห็นได้ชัดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ประโยชน์เนี่ยมันมีมากกว่า Manfrotto Pixi อยู่แล้ว แต่ก็ด้วยราคาด้วยเพราะว่า Pixi ตัวเนี้ย ตอนนี้น่าจะหาซื้อได้ในราคาพันเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนขาตั้งแล้วก็หัวบอลตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าหาซื้อสองอย่างเนี่ยก็น่าจะตกประมาณ สองพัน กว่าบาท แล้วแต่ว่าจะไปหาโปรโมชั่นที่ไหนได้นะครับ ก็สำหรับขาตั้งเล็กที่มีคุณภาพขนาดนี้นะ ราคา สองพัน กว่าบาทผมว่าสมเหตุสมผลนะ เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็ใช้กล้องและเลนส์ราคาค่อนข้างสูงนะครับ การที่ว่าเราใช้ขาตั้งที่ไม่แข็งแรง ก็เสี่ยงต่อการทำให้อุปกรณ์เราเสียหายได้นะ ขาตั้งแบบนี้ครับ รับหนักได้ดีมาก เราไม่จำเป็นจะต้องพกขาตั้งใหญ่ไปเที่ยวอีกต่อไปแล้ว ซึ่งการพกขาตั้งใหญ่ๆไปเที่ยวเนี่ยไม่มีความสุขแน่นอน ขาตั้งเล็กๆแบบนี้มันก็ไม่ได้เป็นภาระหนักหนามากเกินไป สามารถเอาไปเที่ยวได้ บางครั้งเราอยากจะอยากจะถ่ายรูปกับแฟนนะครับ ถ่ายรูปคู่อะไรเงี้ย ผมก็จะพกตัวนี้ไปนะ ช่วยได้เยอะเลย ก็สรุปนะครับ สำหรับขาตั้งรุ่น เอ็ม ที ศูนย์ สอง แอล แล้วก็หัวบอลรุ่น lh ยี่สิบห้า เนี่ย ตอบโจทย์มากนะ ทั้งรับน้ำหนักได้ดี แล้วก็มีขนาดเล็กด้วย ใช้งานก็หลากหลายนะ ผมว่าเป็นขาตั้งที่ควรจะซื้อเก็บไว้ ผมก็เจ็บตัวมาเยอะละ ใช้ขาตั้งมาหลายรุ่น ตัวเนี้ยเหมาะสมที่สุดละ สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะ ก็สามารถให้กำลังใจกันได้นะครับ โดยการกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปอื่นๆต่อไปนะ สำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ